สวัสดีครับ พรุ่งนี้ Mid Month Sale นะ แล้วก็หลายคนคงจะเห็นไปแล้วนะครับ ว่าตัวนี้นะ PlayStation Portal เนี่ยลดแรงมากๆนะครับ ราคา แปดพันเก้าร้อย กว่าบาทนะ ก็จริงๆ อาจจะเรียกได้ว่าราคาใกล้เคียงศูนย์ไทยเลยนะ เพราะว่าถ้าเป็นศูนย์ไทยเนี่ย เราคาดการณ์ว่าน่าจะเข้าวันที่ เจ็ดแปดพัน นะ มันอาจจะต่างกันสัก พัน สองพัน นะครับ แล้วก็เชื่อว่าด้วยราคานี้เนี่ย หลายคนก็น่าจะคันกันมากนะว่าแบบซื้อดีหรือเปล่านะครับ ในวิดีโอนี้ลุงแมวจะมาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ แบบไม่มีอวยไม่มีอะไรทั้งนั้นนะ จะได้ช่วยกันตัดสินใจได้นะครับ ว่าเอ๊ะซื้อดีไหมนะ อันแรกก่อนนะครับ ก็คือย้ำอีกที ซึ่งเรื่องนี้สำคัญมากนะ ประสบการณ์ของ Portal จะดีหรือไม่นะครับ มันขึ้นอยู่กับระบบการเชื่อมต่อไร้สายและอินเทอร์เน็ตของคุณนะครับผม PlayStation Portal ต้องการการเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ใช้แค่ระบบไร้สายอย่างเดียวไม่พอนะครับ ซึ่ง Wi-Fi ที่ลุงแมวต่อเนี่ยเป็น Wi-Fi หก นะครับ แต่ว่าเขาก็ว่ากันว่าจริงๆมันไม่รองรับ Wi-Fi หก นะ มันรองรับแค่ Wi-Fi ห้า นะครับ แต่ก็ลุงแมวแยกเราเตอร์มาต่างหากเลยนะ หนึ่งตัวนะครับสำหรับต่อกับตัว เอ่อ Portal ตัวนี้นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้เคยต่อกับ Wi-Fi ตัวอื่นนะ เราเตอร์ตัวอื่นในบ้านนะครับ แล้วมันไม่ไหวนะ มันไม่ไหว มันกระตุกสุดๆเล่นไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้คือเรื่องแรกที่ต้องพิจารณานะ ถ้าระบบ เอ่อ Wi-Fi ไม่โอเค อันนี้ไม่เชียร์นะครับ คุณจะรู้สึกเสียใจมากที่ซื้อมานะ อันที่สองนะครับผมก็คือ เอ่อ ถ้าใครคิดจะเอาไปเล่นนอกบ้านนะ บอกไว้ก่อนว่ามันไม่ได้สะดวกสบายขนาดนั้น ยกเว้นว่าคุณจะลงทุนซื้อ Pocket Wi-Fi นะครับ หรือว่าเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือแบบ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เอ่อ เป็นคล้ายๆทำเอาโทรศัพท์มือถือเป็น Hotspot เนาะ แต่ว่าเท่าที่ลองมาก็ไม่ค่อยโอเค แต่นี่อาจจะแล้วแต่คนแล้วแต่ประสบการณ์นะ คือลุงแมวไปลองหลายๆที่เนี่ย มันก็ไม่โอเคนะ ไม่โอเคนะ ไม่เชียร์นะครับ ถ้าถามลุงแมวนะ แต่ว่า มีอีกประเด็นก็คือว่าถ้าเราเอาไปเชื่อมต่อกับร้านกาแฟเงี้ยนะ ร้านกาแฟมันต้องมี username กับ password อ่ะ อันเนี้ยก็จะใช้ไม่ได้เหมือนกันนะ มันไม่มีตัวเบราว์เซอร์เอาไว้ใส่ username password แปลกประหลาดไหมอ่ะ ต่อไปนะครับ <laughs> อันนี้คือข้อ สองข้อแล้วนะ สองข้อที่เป็นเงื่อนไขนะครับ ว่าถ้าใครคิดจะซื้อก็ คิดให้ดีนะ สองเรื่องนี้นะ เรื่องที่สามนะครับ ก็คืออันนี้เรามาคุยเรื่องอุปกรณ์นะนะ ว่าลุงแมวว่าเขาออกแบบได้ดีทีเดียวนะครับผม เอ่อ พอใช้ไปนานๆเนี่ย หน้าจอแจ่มมากนะครับ ตัว แปด นิ้วนะครับ ดีมากเนาะ ตัวจอยการสั่นประสบการณ์การถือจับเนี่ย อันนี้คือเด็ดพอสมควรนะครับ แต่มันก็จะมีประเด็นนิดนึงนะ เพราะว่าตอนนี้ถ้าเราจะซื้อเนี่ย ไม่ว่าไงมันก็จะเป็นเครื่องหิ้วใช่ไหม พอเป็นเครื่องหิ้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีเรื่องตัวจอย จะเรียกว่า Joy-Con drift ไปละ ตัวจอย Play ห้า ตัวนี้นะครับ ที่มันอาจจะเสียได้เนาะ แล้วก็เดินเองอะไรทำนองเนี้ยนะ แล้วก็จอย Play ห้า จริงๆก็ไม่ได้แข็งแรงมากนะ ก็มีสิทธิ์นะ มีสิทธิ์เสียนะครับ อันนี้ก็มีคำถามเหมือนกันว่าถ้าเสียแล้วยังไงต่อเนาะ จะไปซ่อมที่ไหนยังไงนะครับ ก็ เอ่ออันนี้ก็เป็นอีกประเด็นนะ ซึ่งณปัจจุบันเรายังไม่รู้ว่าเครื่องศูนย์ไทยจะเข้าหรือเปล่านะ แต่ถ้าเกิดมีเครื่องศูนย์ไทยในอนาคตเนี่ยก็อาจจะซ่อมพวกนี้ได้ง่ายนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับเครื่องหิ้วไหมนะ แล้วก็ถ้าเขารับจะซ่อมยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะอืมอันนี้ก็น่าคิดอยู่นะ อันนี้คือประเด็นที่สามเนาะ ประเด็นที่สี่คือแล้วเกมนี้ถ้าอินเทอร์เน็ตมัน work เหมือนที่ลุงแมวว่านะ มันไม่ใช่เกมนี้สิ เครื่องนี้นะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตมัน work เหมือนที่ลุงแมวว่าเนี่ยมันดีแค่ไหนยังไง เหมาะกับเกมอะไรบ้างใครน่าจะชอบนะครับ จริงๆลุงแมวลองเอาเล่นกับเกมทุกแนวนะครับ ลุงแมวสามารถเล่น Fortnite ได้เลยนะ เล่น Fortnite กับน้องสาวนะครับ แล้วก็ใช้ตัวลำโพงของตัว Portal เนี่ยนะในการเล่นกับคุณน้องนะครับ แล้วก็ใช้ไมโครโฟนของตัวเครื่องตัวนี้ด้วยนะ ในการพูดกับเอ่อ อะไรล่ะ พูดกับคุณน้องนะครับ ซึ่งมันก็โอเคนะ เสียงไมโครโฟนในเครื่องเนี่ยสามารถพูดได้นะครับ แล้วก็คุณน้องไม่ได้ยินเสียงเกม คือระบบออนไลน์อะไรทำมาดีมากพอสมควรนะครับ อันนี้ก็น่าคิดอยู่ น่าคิดอยู่นะ คือเล่นได้ เล่นได้ มี lag นิดหน่อยแทบจะไม่รู้สึกเลยสำหรับลุงแมวนะ ในการเล่นตัวเอ่อ Fortnite นะครับ นั่นหมายความว่าถ้าเป็นแบบ ที พี เอส หรือ เอฟ พี เอส อะ ถ้าไม่ซีเรียสนะ ถ้าไม่ competitive มากลุงแมวว่าพอไหวนะครับ แต่ลุงแมวคิดว่าคนที่น่าจะเอาไปเล่นนะ แล้วก็น่าจะชอบมากคือเกมแบบที่เห็นอย่างเงี้ย ก็คือไอตัว Final อันนี้ต่อไว้นั่นเห็นไหม ตัว Final Fantasy เนี่ยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็มีหลายภาคแล้วนะที่มาลงเนาะเอ่อ เอฟ เอฟ เจ็ด เนาะ F เอฟ เอฟ เจ็ด Remake ใช่ไหม เอฟ เอฟ เจ็ด Rebirth นะ พวกเอ่อ เอฟ เอฟ ภาคใหม่นะครับ แล้วก็จะมีพวกเกม เจ อาร์ พี จี ต่างๆ เกมอะไรที่มันจังหวะไม่เร็วมากนะครับ มันเด็ดมากเนาะ เพราะมันคือ แปด นิ้วนะครับ หน้าจอ แปด นิ้ว สวยงามสุดๆนะครับ แล้วก็ลุงแมวนอนเล่นบนที่นอนนี่ก็เรียกว่าฟินมากนะ ประสบการณ์ดีสุดๆ ก็ลองชั่งน้ำหนักดูแล้วกัน ลุงแมวคิดว่าราคานี้ไม่ต่างกับศูนย์ไทยมากแล้วนะ แต่เราก็ไม่รู้เพราะว่ามันเป็นเหมือนกับโปรจำกัดเวลาเนาะ จะซื้อกันได้ราคาจริงเท่าไหร่นะ แต่ลุงแมวคิดว่าด้วยราคาแถวเนี้ยประมาณ แปดพัน กว่า เก้า ลุงแมวซื้อมา หมื่นสี่พัน นะ อืม ลุงแมวคิดว่าถ้าได้สัก แปดพัน ปลายปลาย เก้า ไม่ถึงต่ำหมื่นเนี่ย ลุงแมวยังเชียร์ ลุงแมวว่าใช้ได้ แต่ก็อย่าลืมคิดเรื่องประกันเรื่องอื่นใดด้วยแล้วกันนะครับ โอเค ท่านผู้ชมท่านไหนใช้แล้วนะ แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็อัปเดตกันมาได้นะ อัปเดตกันมาได้ ลุงแมวขอลาไปนะครับ เจอกันใหม่ในถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม